ตอนที่คุณเบลขายที่ดินดีๆนะครับ อ่า เมื่อกี้บอกว่าใช้ออนไลน์เสียส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คือมันช่วยเราได้มากยังไงฮะ
ก็ตอนแรกอะเบลเคยขายที่ดินด้วยการติดป้าย แล้วก็ป้ายกองโจรน่ะค่ะ ป้ายป้ายหน้าที่ดิน
ฮะ
แล้วก็ป้ายกองโจร ตอนนั้นก็มีคนสนใจ แต่ว่ามันจะมีความช้ากว่า กว่าคนคนนั้นจะมาเห็นโฆษณาของเบล อย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งมันก็ผ่านติดป้ายไปแล้ว เดือนสอง เดือนถึงจะมีคนมาเห็นค่ะ ก็เลยทำให้การขายมันมีระยะเวลามากกว่า อย่างเช่น บาง บางแปลงเนี่ยก็ สาม เดือนถึง หก เดือน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้าก็จะเห็นจำนวนที่เขา คนที่ผ่านเท่านั้นถึงจะเห็น อย่างเงี้ยค่ะ จนเกิดวิกฤตโควิดขึ้นมาทำให้ เอ่อ คนไม่ได้ออกจากบ้าน ป้ายเบลก็ไม่ได้ถูกเห็น
อืม
มันทำให้รู้สึกว่า อ้าว เงียบจังเลย เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีสายโทรศัพท์เข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดไอเดียว่าเราคงต้องเข้าไปหาออนไลน์
อืม
ให้ออนไลน์ช่วยเราแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ แล้วที่สำคัญเวลาเราพิมพ์ป้ายป้ายหนึ่งแพงนะสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยต่อป้าย
ต้นทุนสูงมากค่ะ
ต้นทุนสูงมากแล้วก็อาจจะไม่ครอบคลุม
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อาจจะไม่ real time
ได้ ได้เฉพาะในพื้นที่ที่เราไปติดเท่านั้นแล้วโดยส่วนใหญ่เบลก็ไปประมาณไม่เกิน
ติดตั้งอ่า
สาม กิโล อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะ
อ่า อ่า
ก็ต้นทุนก็สูงค่ะ
และที่สำคัญคือบางทีเทศกิจเทศบาลมาเห็นก็เก็บป้ายทิ้ง
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่าใช้จ่ายนั้นก็เสียไป
ถูกค่ะ บางทีติดไป หนึ่ง วัน อ้าว วนกลับไปใหม่ อะ ป้ายเราหายไปไหนวัน
หายไปแล้ว
วันถัดไปเราต้องไปติดป้ายใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ แต่พอมาใช้ออนไลน์เนี่ยรู้สึกว่าง่ายขึ้นดีขึ้น
ใช่ค่ะ ก็คือต้นทุนเรื่องค่าป้ายเราก็ไม่มีแล้ว หนึ่ง แล้วก็เราไม่ต้องไปตากแดดคอยไปปีนเสา ปีนต้นไม้ในการติดป้ายค่ะ
จริง สมัยก่อนเคยทำที่อัมพวาต้องไปติดแก้กลางคืนหมาก็เห่า
ใช่ค่ะ
<chuckles> แล้วบางทีอายคนขับรถไปขับมา
คนมองมาก คนมองมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไปช่วงที่เป็นช่วงกลางวัน อย่างเงี้ย ยิ่ง ยิ่งเจอคนแบบถาม "ทำอะไร?" อะไรอย่างเงี้ย "ขออนุญาตมาหรือยัง?"
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
แต่พอเป็นออนไลน์แล้วมันกลายเป็นเรา smart ขึ้น
ใช่ค่ะ
เรา smart ขึ้น
แล้ว คนที่เห็นจำ คนที่เห็นป้ายของเราเนี่ย เรา เราใช้ประกาศ หนึ่ง หนึ่ง ประกาศ แต่คนที่เห็นป้ายประกาศของเราอะ มันมีจำนวนที่เราสามารถครอบคลุมได้มากกว่าเดิม แล้วก็ control ได้ด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยออนไลน์เนี่ยเราสามารถทำเรื่องราวของเราให้น่าสนใจก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินทางมาหาเราด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ด้วยข้อมูลที่เราให้ บางทีก็ลดขั้นตอนการทำงานของเบลด้วย การที่เบลมีป้ายติดตามเสา มันก็ใส่ข้อมูลได้ไม่เยอะ
อืม
ลูกค้าก็โทรมาส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยจะใช่ลูกค้าตัวจริง แต่การที่เราใช้โพสต์ออนไลน์ เราสามารถใส่รายละเอียดที่ลูกค้าจำเป็นต้องรู้ เขาก็ตัดสินใจมาส่วนหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเราเพื่อความมั่นใจและตัดสินใจซื้อค่ะ เบลก็ทำงานน้อยลงด้วยค่ะในส่วนนี้
และที่สำคัญเนี่ยถ้าเราสามารถทำวิดีโอ YouTube ได้หรือสามารถทำไลฟ์ได้อะไรต่างๆเนี่ยมันคือข้อมูลที่เราฝากทิ้งไว้ ลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดูย้อนหลังได้โดยที่เราไม่ต้องให้ข้อมูลเยอะเลย ไม่ต้องเหนื่อย
ใช่ค่ะ เหนื่อยรอบเดียวแล้วก็คุ้มหลาย
คุ้ม คุ้มหลายอย่าง คุ้มหลายคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีลูกค้าสนใจเราหมื่นคน เราก็ไม่ต้องไปพูดหมื่นครั้ง ก็เขาเข้าไปดูเรื่องราวทั้งหมด
ใช่เลยค่ะ
และที่สำคัญถ้าเรื่องราวนั้นน่ะมันเป็นประโยชน์มากอ่ะ มันจะช่วยปิดการขายแทนเราได้ด้วย
ถูกเลยค่ะ เพราะว่ามี มีการปิดการขายโดยที่เราก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับลูกค้าเลย ลูกค้าไปถึงหน้าที่ดิน อยู่ ๆ ก็บอกว่า "น้อง พี่อยู่หน้าที่ดินแล้วนะคะ ที่แปลงไหน?" พอเราไปถึงเราชี้แปลงเสร็จ ลูกค้าบอก "อา เดี๋ยวพี่ทำสัญญาเลย
โอ้สุดยอด
" อายังไม่ได้คุยอะไรกันเยอะ ก็คือเหมือนกับข้อมูลทุกอย่างเนี่ย ลูกค้าได้มาจากการที่เราใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าทำออนไลน์เป็นประหยัด
ใช่ค่ะ ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดการทำงาน แล้วก็ต้นทุนหลัก ๆ เลย คือต้นทุนมันหายไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรา
สะดวกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีเราปักหมุดไว้ที่ในออนไลน์ เขาไปเองเลย
ค่ะ
โดยที่เขาไม่ต้องมาถามเราอยู่ตรงไหน
ถูกค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็เหมือนกับไม่อยาก ลูกค้าส่วนใหญ่จะเกรงใจ การที่เขาต้องให้เราไปที่ที่ดิน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่กล้าติดต่อเรา แต่การที่เราใส่ โลเคชัน ไว้ ลูกค้าก็ไปเองได้ เขาก็รู้สึกว่าสบายใจกว่าด้วยค่ะ
บางคนฟีลอยากแอบไปดูก่อน ถ้าชอบค่อยคุยกันต่อ
ถูกค่ะ
มันทำให้เขารู้สึกไม่อึดอัด เราก็ไม่อึดอัด เราก็ไม่เสียเวลาทั้งคู่
ถูกค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> เยี่ยมมากฮะ
ค่ะ
แล้วอยากจะฝากบอกถึงคนที่ อ่า ใช้ออนไลน์ไม่เป็น แล้วก็หัดใช้ออนไลน์เนี่ย บอกเขาหน่อยว่ามันช่วยทำให้ธุรกิจของเราที่ทำอยู่เนี่ยมัน โฟลว์ มันง่ายขึ้นขนาดไหน
ใช่ ตอ เอ่อ การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วการที่เรานำสิ่งเนี้ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับธุรกิจของเราเนี่ย เบลเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะ เอ่อ แฮปปี แล้วก็การที่มียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยการที่ปรับอะไรแค่เล็ก ๆ น้อย ๆ จากด้วยตัวเราเอง ก็ทำให้เหมือนต่อยอดได้อีกอะค่ะ คือธุรกิจเรามันไม่ได้หยุดที่วันนี้ เราทำสิ่งนี้แค่ level เดียว แต่วันข้างหน้าเราสามารถใช้มันต่อเนื่องได้อีก
เมื่อก่อนคุณเบลเมื่อก่อนเก่งเรื่องการใช้ออนไลน์ไหมฮะ
นาน ไม่เลยค่ะ เบลนี่กลัวมากกับการที่จะต้องมา เอ่อ เรียนรู้ในการยิง Ad มันคืออะไร กลัวเสียเงิน กลัวยิงไม่ถูกแล้ว ง เงินเรามันเสียไป แต่พอมาลองจริง ๆ คือมันไม่ได้เสียมากขนาดนั้น พอเราเสียไปนิดหน่อยเราก็ได้เรียนรู้แล้ว มันคุ้มค่าค่ะ เบลรู้สึกว่าสิ่งที่ได้กลับมาตอนเนี้ยมันมหาศาลจากสิ่งที่เบลเรียนรู้แล้วก็สูญเสียตอนแรกนะคะ
เพราะฉะนั้นทุกคนเรียนรู้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
พอแต่เราต้องมีเป้าหมายว่าพอเรียนรู้แล้วธุรกิจเราจะโตมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยิงแอด ซึ่งเป็นเรื่องปลายน้ำ
ค่ะ
การทำคอนเทนต์ การไลฟ์ การทำวิดีโอเนี่ยคือเรื่องต้นน้ำมันเป็นเรื่องที่บอกเล่าความ
ค่ะ
เป็นบอกเล่าให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสินค้า ทำให้คนประทับใจ สิ่งนี้ต่างหากที่ช่วยปิดการขาย
ใช่ค่ะ
เป็นองค์ความรู้ที่ คนเห็นแล้วจะประทับใจและอยากซื้อเรา ส่วนการยิง ad เนี่ยคือปลายน้ำคือเป็นการเพิ่มจำนวนคนให้ชอบของเรามากขึ้นมากขึ้น
ใช่ค่ะ ให้เห็น
แล้วก็มีโอกาสขายมากขึ้น
ใช่ ถูกค่ะ โอกาสในการขายนี่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเบล เพราะบางทีสินค้าเรามันมีหลายชิ้น แต่การที่เราโฆษณาแค่ครั้งเดียว มันอาจ ถ้าเราทำการตลาดโดยที่เป็นการตลาดออฟไลน์ คน คนที่เห็นเรามันก็คือน้อย เราก็ยังต้องทำซ้ำ ๆ ๆ แต่การเรา การที่เราทำออนไลน์ เราทำครั้งเดียว แต่คนเห็นในปริมาณที่ไม่จำกัด การที่เขาจะเห็นกี่ครั้งมันขึ้นอยู่กับเราต้องการให้เขาเห็นเท่าไร ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเค โอเคนะครับ ขอบคุณคุณเบลครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ